สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันกับแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะของวันที่ 7 แอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แอดให้เด่น1นะคะพี่น้องจ๋าถ้าใครไปตามนะคะแอดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับเด่น1นะคะ มาเด่น5กับเด่น2นะคะพี่น้อง เด่น5กับเด่น2อันนี้วันที่6นะคะวันที่6เนาะ เด่น1เราไม่มาเลยนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับเด่น5นะคะเข้าวิ่งรูดรอบปกตินะคะ ให้เด่นมาเด่น5มานะคะเด่น2เราก็เข้านะคะ เด่น2เราเข้านะคะ เสียดายมากๆเลย ไม่ได้จับ2มาเป็นแนวทางนะคะ ถ้าใครตามก็ สำหรับตัวเจาะวันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ8228นะคะ6556นะคะ สำหรับตัวเจาะวันนี้นะคะขออภัยด้วยนะคะสำหรับตัวเด่นมาเด่น5และเด่น2นะคะ พรุ่งนี้ต้องมาแล้วนะคะสำหรับตัวเจาะเนาะ สำหรับเลขในตารางนะคะมี6มี5มี2มี0มี9และมี4นะคะ ถ้าไม่ชอบนะคะตัวที่แอดจับนะคะสามารถจับวินในตารางได้นะคะ บางทีตัวที่แอดจับมาก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดนะคะ มาดูตัวเด่นที่แอดจับมานะคะมี9 4 6นะคะวิ่งรูดที่9และ4 ตัวเจาะนะคะ 90 94 95 96 40 42 45 46 นอยประหยัดตัวออกนะคะ ช่วงนี้เนาะพี่น้องถ้าดูรอบแรกด้วยนะคะ ว่ารอบเฉพาะกิจนะคะ มาตัวไหนนะคะ ก็สามารถ เอาตามได้นะคะ ชุดกันวันนี้นะคะแอดให้กันไปที่ 22 55 99 44 นะคะ ถ้าตัวไหนที่ไม่ค่อยมาก็ตัดออก นะคะ แต่แอดชอบ2คู่นี้เนาะ หรืออุ้ยขออภัยนะคะ หรือไม่อาจจะมา 99 หรือ 44 ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าแอดจับตัวเด่นมาเนาะ ได้ตัวชอบแล้วก็ไปกลับนะคะ แต่ใจรัก 22 กับ 55 มากกว่า ตัวเบิ้ลสำหรับตัวเบิ้ลนะคะ บนล่าง เมื่อวานมาตำแหน่งนี้นะคะ มาตำแหน่งนี้กับนี้2ตัวนะคะตำแหน่งนี้กับนี้เนาะตำแหน่งนี้กับนี้หมายถึงตัวนี้ นะคะตำแหน่งนี้สองตัวนี้เนาะ ก็ดูว่าจะมาตำแหน่งเดิมหรือเปล่านะคะวันพรุ่งนี้ถ้าวันนี้ยังไม่มั่นใจก็ดู เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดไปก่อนก็ได้นะคะมาดูตัวที่แอด ชอบนะคะ 9449 นะคะ 9559 นะคะ 4554 แล้วก็ 4664 นะคะ สำหรับชุดกันนะคะกันเบิ้ลนะคะแอดชอบ 22 กับ 55 เนาะ สำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะถ้าใครไปตามสูตร 1 เม็ดเดียวด้วยก็ยินดีด้วยนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว ก็แตกไปที่3หน่อยนะคะให้เด่น 4 ไปนะคะ ฟันไปที่ 42 ด้วยนะคะก็ยินดีกับทุกท่านนะคะที่รับชมทั้ง2สูตรนะคะแล้วก็หยิบจับเอาไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก่อนออกไปแอดก็ขอฝากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ